สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ตั๊กเเตกชลดาแปลงโฉมจัดเต็ม หน้าผมเจอทักคล้ายอั้มพัชราภาสะบัดลุคเป็นสาวแซ่บสำหรับสาวตั๊กเเตกชลดา ก่อนหน้านี้อาจจะเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง แต่เจ้าตัวก็ no สน no care แถมยังเดินหน้าทวีคูณความแซ่บและเซ็กซี่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดในไอจีของตั๊กแตนก็จะเห็นว่าเธอนั้นอยู่บ้านและทานอาหารวนไป แต่ภาพล่าสุดที่สาวตั๊กแตนลุกขึ้นมาสะบัดแปรงเปลี่ยนโฉมแบบจัดเต็มทั้งหน้าและผม จนแฟนๆบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมากจ้า สวยจังทั้งยังบอกอีกด้วยว่าแวบแรกคืออั้มพัชราภาเลย สวยมากจ้าคุณแตน